ร้านลับในทุเรียนไม่แวะมาไม่ได้แล้ว <laughs> ทุเรียนนายช่างนะครับ ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะฮะหลังจากเข้ามาในร้านเนี่ยเราก็จะเลือกขนาดทุเรียนแล้วให้เขาชั่งนะครับ แล้วเราก็จะมาตักไอติมกันนะฮะซึ่งราคาไอติมกับทุเรียนแยกกันนะไอติมเนี่ยจะก้อนละสิบบาท เราสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่พูทุเรียนของเรา <laughs> วันนี้แอดขอจัดสักสามพูจุกๆนะ ขอไอติมสักสี่ลูก <laughs> พี่เขาใจดีแถมมาอีกหนึ่งลูกด้วย เน้นย้ำนิดนึงนะ ถ้าใครอยากจะได้เหมือนของแอดเนี่ย ต้องเลือกทุเรียนกรอบนอกนุ่มในเท่านั้นนะ ห้ามเลือกทุเรียนที่มันสุกแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะได้เหมือนขนมปังไง กรอบนอกนุ่มใน จะมีความหวานความมันนะฮะ แล้วน้ำกะทิที่ร้านนี้เราบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะฮะ รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะฮะ ดูสิ พี่เขาตักให้สะพูนๆเลย <laughs> ไม่ได้ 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 ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะ <laughs> ต้องย้ำกันนิดนึงว่าไม่ได้บังคับ โอ้โห เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมาราดถั่วกรอบๆนะ แล้วก็ราดกะทินะครับ ไม่ใช่นมนะ เป็นกะทินะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะได้มีความหวานความมัน เสร็จแล้วเราก็รอรับกลับบ้านเลย โอ้ จุกมากๆนะฮะ มาถึงแล้ว เดี๋ยวดินะฮะ โอ้โห อากาศร้อนๆนะจ๊ะ อากาศร้อนๆ โอ้ โห อดใจไม่ไหวละ อืม คำมันใหญ่เกินไป ลงตัวมากเลย อืม อืม ทีนี้ตกเกือบ ตกเกือบสามร้อยเลยนั่นน่ะ อืม นี่ครับกับ อืม เม็ดเล็กมาก อื้อหือ อืม ขออนุญาตใช้มือนะ อืม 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 คือไอติมมันละลายเร็วมาก อืม ใครที่กินแบบอืมเป็นกิโลได้นี่คืออึ้งเลย เม็ดมันน้อยมากเลยนะ เนี่ย อืม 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 สุดยอดนะครับ